เหตุการณ์มันคุ้นๆคล้ายกับเคยเกิดขึ้นมาแล้วในวงการบันเทิงกับกรณีที่ดาราสาวเปิดตัวแฟนแต่เจอสาวปริศนาโผล่กลางไอจีมาสกัดหวานแต่ต่างกันที่ว่าครั้งนี้โดนเตือนระวังถูกแย่งสามีไม่ใช่โดนแฉว่าไปฉกสามีใครมาสำหรับเรื่องราวครั้งนี้เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวสวยเบนซ์ปุณยพรที่เพิ่งเปิดตัวแฟนหนุ่มแก๊ปวิทนาถวัฒนกุลนักธุรกิจพันล้านทายาทโรงแรมดังและฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอเธอแต่งงานเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนก่อนที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยหลังจากประกาศข่าวดีสาวเบนซ์ก็โพสต์โมเมนต์หวานๆกับว่าที่เจ้าบ่าวในโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นอยู่เรื่อยๆอย่างคลิปล่าสุดสาวเบนซ์ก็ได้อวดโมเมนต์หวานๆให้เห็นความน่ารักเอาใจใส่ของหนุ่มแก๊ปที่เข้าครัวโชว์ฝีมือทำอาหารให้ว่าที่ภรรยาทานโดยบรรยายคลิปเอาไว้ว่าหาเวลาว่างมาทำให้กินอีกนะแก๊ปเตอร์อร่อยจริงไม่ได้อวยท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนๆที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์แซวในความน่ารักของคู่นี้อย่างมากมายแต่ในขณะเดียวกันกลับมีชาวเน็ตเป็นผู้หญิงรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เตือนสาวเบนซ์เอาไว้ว่าแจ้งเตือนดาราหญิงทั้งหลายอย่าอวดผัวเยอะเพราะมีผู้หญิงอื่นที่จะงับผัวคุณเป็นเพราะความอวดของคุณซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวนะคะก็สะดุดตาทำเอาคนที่ได้เห็นต้องอ่านย้ำหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะเพราะไม่รู้ว่าเจตนาจริงๆของผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะเตือนด้วยความหวังดีหรือเปล่าเพราะหากอ่านเผินๆก็มองได้สองแง่มุมคือเตือนเพราะหวังดีจริงๆหรือเตือนเพราะหมั่นไส้ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะคะแต่ด้านสาวเบนซ์นั้นไม่อยู่เฉยค่ะออกมาโพสต์ภาพคู่นะคะพร้อมแคปชั่นสุดจี๊ดว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนปุ่นยาขออวดหน่อยเถอะอนาคตค่อยว่ากันปัจจุบันทำให้มีความสุขก่อนนานๆจะอวดทีงานนี้นะคะก็ได้แต่หวังว่าคงไม่มีใครกล้ามาล้วงคองูเห่าเพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าสาวเบนซ์ก็คือหนึ่งใน mentor นางร้ายไทยแลนด์หากใครจะมาแย่งหวานใจของเธอเรื่องก็น่าจะยาวเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังจะมีข่าวดีเข้าประตูวิวาห์สร้างครอบครัวกันแล้วการอวดโมเมนต์หวานๆก็คงไม่ผิดหากไม่ได้ไปแย่งใครมาคนที่ต้องระวังและควรถูกเตือนคงไม่น่าจะใช่สาวเบนซ์ค่ะแต่น่าจะเป็นเหล่าบรรดาพวกที่จ้องจะจับสามีชาวบ้านมากกว่าจริงไหมคะทุกคนและสำหรับเส้นทางรักครั้งนี้ของเบนและแก๊ปนะคะทั้งคู่คบหาดูใจกันมากว่าสี่ปีก่อนที่สาวเบนจะเปิดตัวแฟนหนุ่มออกสื่อให้ได้เห็นหน้ากันแบบเต็มๆครั้งแรกเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาซึ่งโปรไฟล์นะคะก็ไม่ธรรมดาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Royal Cliff Hotel Group โรงแรมห้าดาวเก่าแก่ของพัทยาโดยเป็นทายาทรุ่นที่สองที่เข้ามาบริหารงานในเครือ Royal Cliff โดยเบนนะคะเคยเปิดใจว่ารักครั้งนี้ลงตัวที่สุดฝ่ายชายดูแลดีและเขาก็ตามจีบมานานแต่ยังไม่เปิดใจให้แต่พอได้คุยกันจริงๆก็ชอบในความเก่งความขยันและฝ่ายชายเองก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษากับธุรกิจที่เธอทำอยู่ด้วยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ